ครับสบายดีพี่น้องสบายดีที่ทางแฟนมาสู่ทุกคนเด้อสมองสบอนพบพ้อกับซ่องบ่าวผู้ไทยกับพี่น้องแม่เฮามา มางาน แม่ของเฒ่าบอยหรือว่าพ่อของเราเนาะเพิ่นได้เสียชีวิตไปแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาก็มาเฮ็ดมาซอยเวียกซอยงานไปเนาะ แต่เฮามาเฮามาซอยตื้อพี่น้องก็ประมาณเก้าโมง เดี๋ยวไปเบิ่งรอบๆแถวงานพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังกำลังมาพี่น้อง เออสิเฮ็ดนั่งสินั่ง บ่ได้เด้อแต่นะ
สวัสดีพี่น้อง
กินข้าวพี่น้องเอ้ย ซองเบานั่นอะไรกัน
เที่ยงเที่ยงพี่น้องกินข้าว
พอไข่ดาวเบาไส้
เอามา
พอพอมินนี่แล้วก็น้องดำพี่น้อง
เข้ามา
กินข้าวเบาไส้กินแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่มานั่งนี่ไหม
นี่นี่เข้ามานี่
พอ เบาดำก็มาพี่น้อง
เออเสียสละให้หลาน
ไผ <laughs>
เสียสละให้หลาน
แม่นแม่น เสียสละลาเนาะ
แม่น ผมรู้พี่น้อง
ยังก่อน
บ่แม่นแขกทั้งไก่ไทยทั้งอื่นดอกหิวข้าวมีแต่ทีมงานยูทูบเบอร์
แม่นแม่นแม่น มีแต่ทีมงานเฮาดอกเพื่อเฮา
มาพี่น้องมากินข้าวนำกันทุกคน
เฮาต้อง กินข้าวก่อนเนาะ
โดยกองทัพเราต้องเดินด้วยท้อง
กองทัพด้วยเดินได้ท้อง
งานกันยังลายมือพี่น้องเอ้ย
แม่นยังหลายมื้อ
ยังอีกสามมื้อบ่
ระยะทางยังอีกยาวไกล
สามสี่มื้อไปแล้วเนาะ
อาหารน่าก็สิเปลี่ยนไปอยู่ดอกคิดว่า
อาจจะบ่หลายปานใดดอกมื้ออื่น
แม่น
มันสิหลายแต่มื้อนี้บ่แล้วเฮาก็บ่ฮู้
มื้อแรกนี่ฮะก็สิซ่อนน้องดำมานี่ละเอาเอาฟางมา
เฮ็ดจั่งใด มานอนหม้องนี้บ่
ว้ายมันจังอุ่น
มานอนหม้องนี้เนาะ บรรยากาศดีเด้เนาะ บรรยากาศดี
ให้เอาเฮ็ด
น้องมอดพี่น้อง
ว่าเนาะ
เมื่อคืนนี่ก็ว่าสิชวนจะไปบุญอยู่
บ่
ไปนอนอยู่บุญแล้วของฟางบ่เห็นเจ้า
คือเนาะ
เนาะ
ก็ว่าสิไปอยู่
เสิร์ฟอาหาร
หนาวก็อยู่ในนี่
ยังบ่แล้วอยู่
มื้อแรงก่อน
อาหารเราก็มีลาบหมูเอ้ยเบิดแล้วพี่น้องลาบหมูเบิดแล้ว
อ๋อ มีแต่อบเนาะ
มีแต่อบกับ
กับ
ดาด
กับดาด
ได้ลาบมาแล้ว
แล้วในลาบก็มาพี่น้องลาบก็มี เต็มโต๊ะพี่น้อง อาหารเฮา
เขาให้ย่างกันอ๋อ
เอออันนั้นละ
นั่นนั่นละ
อันนั้นละ
เข้าใจกันแล้ว
กำลังเสิร์ฟพี่น้อง
โอ้สงสัยเอาอีกพี่น้องเอิญ
แม่นแม่น
เพราะว่าเจ้าเขาก็กินเจ้าบ่อยากเอาก็แล้ว
แม่น พอดีแล้วอันผัวเจ้าสิหาอีกนั่นก็กิน
อืม
เอากินแล้วแล้วพี่น้องอิ่มนะ อ้าว ทางไหนบาทนี่
ของค่อย
เอาของเจ้าเนาะ
สาวเจ้า เจ้าถึงครับ
เมื่อแล้ว เอากุญแจเพิ่น
แล้วว่าเอากินแล้วเขานะ
กินแล้วบ่ท่านน่ะ เคยล่ะ มีแต่ย่าง
ใช่
มีแต่ย่างอย่างเดียวบ่ได้เด้เนาะ ต้องกินน้ำเด้กองทัพโดยได้ท้อง
เดี๋ยวจะได้ย่างอีกครับ
แม่น ปาดอิหยังผู้เสิร์ฟนี่ก็เอาอยู่
คนน่ะก็เพิ่มมาเลย
แม่นแม่นแล้วก็ได้บ่เศร้าจักเทื่อเนาะ เสิร์ฟตลอดเสิร์ฟตลอดเสิร์ฟตลอด
ไปอีก
ดีแล้วมันจะได้ ลดลงไปแน่คุณ
เอาแจวมาเลยเงิน
หาว่าคอยอ้วนนี่คอย
น่านเห็นบ่ยายา
ยังบ่ได้ว่าอ้วน
ขาดเจียวอีกแล้ว
บอกให้ลด
พี่น้องขาดเจียว
อืมกินแต่ละถ้วยบ่คือกันเด้อลาบก็ได้
มันเป็นอะไรบ้านี่
เปลี่ยนรส
เออมันสงสัย
นี่เราเฮ็ดใหม่จัง
เคยเฮ็ดใหม่เนาะมีแต่ทีมงานเฮาพี่น้องเอ้ย
แม่นก็แซ่บคือเก่าแต่ว่าหากรสมันสิเปลี่ยนไปจักหน่อยนะ
แม่น
ตัวนี้สิจัดสม
อันนี้เป็นทีมงานเฮามาซอยนะพี่น้องเอ้ย
ควันนี่บ่ได้
มาซอยเพิ่นอันนี้ก็จะเป็นแขกแขกเพิ่นมาโธ่
มาเล่นนะคุณ
แล้วคือ แล้วคือย่างตลอดแท่น
น้องเอิญนี่
น้องเอิญนี่แล้วคือย่างตลอดแท่นน้องเอิญ
อยากได้ยังเลยใส่อันน้องมอดเด้อบัดนี้
แม่นแม่นตายบัดนี้น้องม่อน
ไอ้เล็กสอนวิชาข่อยนี้ว่าเจ้าเมียน่ะเจ้าคือใส่เมียได้บ่
ก็อยากฮู้บ่ก็อยากฮู้เนาะ
อยากเรียนสูตรน่ะเนาะ
แม่น
ว่าตื่นมาจะไปเสียทั้งตักน้ำ
<laughs> สบายดีพี่น้อง
กินข้าวนำกันพี่น้องมาเบาไกลมากินข้าวมา
สวัสดีพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องมาเด้อ
กินข้าวกินข้าว
กองทัพต้องเดินด้วยท้องพี่น้องเอ้ย
แม่นถ้าบ่กินก็เดินบ่ได้
แม่น
เมื่อยได้
เมื่อย
กินก่อนเติมพลัง
โหดนะหากินแล้วเนาะเอิ้นกันเอง
คือนั่นนี่แหละว่าไปมาแบบพี่น้องเอ้ยให้หากินโลดไปแล้วไปพักกันหิว
ปะ แม่นบ่แล้วบ่กล้าบ่กล้าหาเองเนาะแม่นจังได๋ได้ว่าหากินเองโลด
แม่น กล้า กล้ากล้าแต่เสิร์ฟผู้อื่น
แม่นแม่นเจ้าของบ่
เจ้าของไปหิว
บ่บ่กล้าไปเอาเจ้าของน่ะ
กล้าไปเอา
ยามเสิร์ชมันได้อยู่เพราะเพิ่นตักให้เฮาเฮาบ่กล้าไปเอา
ไอ้กระติก
แน่น้องดำยิ้มแล้ว
นี่
โอ้ย
บ่กินหลายให้ว่าต้นน้อยกันเนาะ
มาแล้วตัวโตจังน้อยนะ
กินหลายๆเด้อเถอะ
กินข้าวมื้อละสอบมื้อละสอบโลด
แม่น
สามมื้ออ้วน
นั่น มาอีกแล้วเออมักพริกบัดนี้โอ้มักพริกล้วนๆ
ไอ้ลิกยังว่าเฮียนวิชานี่เจ้าเฮ็ดจังได๋คือได้
คือใส่ได้เนาะ
เออ
ใส่อยู่บนมือนี่
โอ้ยแต่แต่ละคนโอ้ยใส่ใส่
เห็นมันบ่ทางนั้นน่ะ
อ้าวเป็นจั่งใดแซ่บบ่แข็งโอ้ว่าละแข็งหมูทอด
มามากินข้าวมากินแล้ว สบายดีพี่น้อง
อันนี้ช่องชื่อ
กินลาบเป็ดตำกันเด้อปะลุงนี่
โดบกาแฟกันพี่น้อง
เออดอกกาแฟเพิ่นกินแล้วแล้ว
แน่นอนได้กินลาบเป็ด อิ่มแล้วพี่น้อง
กินลาเป็ดนำกันเด้อ
กินลำเป็ดบ่
กินเจ้าไปกินบ่น้ำเขายังอยู่
บ่แล้วเขาบ่ได้กิน
โอ้มันคือบ่เห็นแต่
จักน้ำข่อยคือบ่เห็นวะ น้ำข่อยก็บ่เห็นบาดนี้ สงสัย สงสัยแซ่บแม่เนาะพี่น้องเพิ่นบ่ปากบ่ตีเนาะแต่ละคนหิวแห้ง หิวข้าวแห้งเนาะพี่น้อง
อ่ะยัดที่คลิปให้เนี่ย
เป็นอะไร
เดี๋ยวเตะ ก็ได้จะเขียนแล้วเตะ
อ๋อ
กูบ่เว้า
แล้วแต่ดิ เจ้ากินข้าวแล้ว
กินข้าวเที่ยง
กินข้าวแล้วเพิ่นน่ะ
เที่ยง
กินข้าวแล้วแม่นกินแล้วบ่ กินแล้วเนาะเพิ่นก็มากัน อ๋อนึกว่าถ้าได้กิน พอลูกหก พอลูกหกก็มาเพิ่นกินข้าวแล้วพี่น้อง ข้าวเด้อข้าวเด้อ ข้าวเด้ออ้ายเด้อข้าวเด้อ กินได้ต้องกองทัพต้องเดินในท้อง
ตัวไทยบ่คือตัวลาวนำ ไทยเบิด นี่
เออทำอีกแล้ว ไม่กินหลาย
เหลือแต่คนเดียววะนี่ สุดท้ายนะพี่น้อง
โอ้สาววันไหนน่ะ เนี่ยบ่รู้ สาว สาว สั้น เน็ตข่อยเบิดเหรอ
รีบนะพี่น้องเพิ่นก็ สาธุ
บ่ค่อยน่ะดี มันก็บ่ได้ให้นะ มีเวลาลงเลย
น้ำเย็นน้ำเย็น ไปแล้วพี่น้องคลิปนี้จะลงเพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถึกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายดี